สวัสดีครับวันนี้ผมเอากระเป๋าที่กำลังจะไปส่งนะคุณละอองศรีเกตุวุ่น นี่อยู่กับลุงเพิ่ง
สวัสดีครับ
ไปข้างนอกมาแต่งตัวหล่อ
ไม่ได้ไปไหนเลยแต่งตัวหล่อเฉยๆรับแขก
เอา โอเคก็กระเป๋าใบนี้นะเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างจะพิเศษเลยนะเพราะฟังก์ชันนี้ครบทีเดียวทำเป็นกุ้นทุกรุ่นแล้วนับตั้งแต่ตอนนี้ไปนะทำเป็นกุ้นทุกอันแล้วถามว่าราคาเพิ่มไหมราคาไม่เพิ่มนะ
ไม่เพิ่มแล้ว
การที่เราทำกุ้นเนี่ยเพื่อให้ทรงมันอยู่สวยชนิดหนังที่ทำเนี่ยเป็นหนังออยด้านสีน้ำตาลขี้ม้า อะไหล่เนี่ยเป็นทองเหลืองทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างตั้งแต่หมุดย้ำนะครับต่อมาก็เป็นตัวเลื่อนสายปรับสายให้ยาวให้สั้น หมุดย้ำนี่หมุด มาที่ตัวล็อกก้ามปูเนาะ แล้วก็มาดูที่ซิปกันซิปตรงนี้เป็นซิป YKK ซิป YKK ที่หัวตัวซิปตรงนี้ก็ YKK ด้วยนะ ซิปเนี่ยจะมีผ้าแถบตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะเพื่อให้เข้ากับซับในมาดูพูดถึงซับในก็มาดูซับในกันซับในตรงนี้เป็นซับในสีน้ำตาลออกน้ำตาลเลือดหมูสีเบอร์850นะถ้าไปถามหาซื้อกัน การเดินด้ายของกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นการเดินด้ายด้วยเส้นด้ายสีเบจ นะผมจะให้ดูแถบเส้นด้าย นี่แถบเส้นด้ายเป็นเส้นด้ายสีเบจมันจะออกเหลืองๆนวลๆขาวๆนะไม่ใช่ขาวซะทีเดียวนะมันคือสีเบจ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นที่ผมเคยพูดไปแล้วก็คือเป็นสีน้ำตาลมันจะเดินด้ายหลบก็คือแทบจะมองไม่เห็นเลยถ้ามองจากที่ไกลๆเนาะมันจะกลืนไปกับกระเป๋าสีน้ำตาลเลย ต่อมามาดูที่ซิปนะห่างซิปตรงนี้เป็นหยดน้ำยาวนะ หยดน้ำมี2แบบคือหยดน้ำสั้นกับหยดน้ำยาวต่อมามาดูที่สายนะสายของลุงเนี่ยจะมีความหนาประมาณ2มิลต่อ1เส้นนะต่อเส้นเนี้ยจะมีความหนาประมาณ2มิล2มิลเนี่ยคือการประกบหนังของ2แผ่นนะพอประกบเสร็จปุ๊บเราก็ทากาว ตอกย้ำให้แน่นเสร็จแล้วเราก็จะมีการเย็บ ทำให้สายเนี่ยนะเหมือนเข็มขัดดีๆนี่เองอ่ะความหนามันอันนี้คือแข็งเลยนะ แต่ถ้าใช้ไปนานๆไม่ต้องห่วงมันนิ่มอยู่แล้วไอ้พวกหนังแท้จำนวนซิปแล้วกันนะอันนี้คือรุ่น5ช่อง5ซิปก็มี1กระเป๋าด้านหน้าอย่างนี้ นี่กระเป๋าด้านหน้าสุด2กระเป๋าหลัก นะ3กระเป๋าหลัง กระเป๋าหลังอันนี้ก็ใหญ่นะช่องนี้ก็ใหญ่
เดี๋ยวจะทำผลิตภัณฑ์แล้ว
ส่วนซ้ายขวาก็อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็น5ซ้าย4ขวารวมเป็น5ดูภาพรวมนะ เหมาะกับการคาดเอวคาดอกนะซึ่งผมก็ใช้อยู่แหละ ต่อมามาดูที่ก้นเนาะ
จะทำสีดำขึ้นแล้ว
นี่เป็นสีธรรมชาติซื่อๆเลยแบบด้านๆแบบหนังแบบเปื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวก็จะทำลายลิ้นจี่ขึ้นกระเป๋าแบบนี้แหละ จะทำสีดำขึ้นเดี๋ยวถ่ายคลิปลงอีก
เหรอลุงพูดแล้วนะผมไม่ได้พูดแล้วเนี่ย
นี่กำลังทำเนี่ย
<laughs> ก็ ผมที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่เราทำกระเป๋าหนังแขวนไว้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มต้นทุนของร้านต้องแขวนไว้แล้วก็รอคนมาซื้อแขวนไว้เฉยๆอ่ะโดยมากเราไม่ค่อยทำกันเรารับหนังตัดแบบใบต่อใบ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ให้ดูกระเป๋าใบนี้อย่างคร่าวๆแค่นี้พอเป็นกระเป๋าของลูกค้าแล้วที่ผมจะไปส่ง นะ โอเคเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำกระเป๋าส่งให้ลูกค้าอยู่สีดำ
เอา สีดำนะมาดูลุงหน่อยลุงกำลังเป่ากระเป๋าทรงไหน
5 ช่อง
ทรง5ช่องเนี้ยแต่จะทำด้วยลายลิ้นจี่นะลุงนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะ ไปจริงๆนะครับสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ